เพื่อนดูเมื่อวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่หนึ่งชั่วโมง ถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ก็คือกราฟมันลงมาเราก็จะมองไม่เห็นเลยเลยนะครับตรงเนี้ยมองไม่เห็นเลยเลย อันนี้เป็นกราฟของตัว ที เอ็น เอฟ นะครับ OX เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ ว่าทำไมเราถึงได้เห็นสัญญาณก่อนขึ้น แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าแล้วนะ ผมไม่ว่างนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมาทำให้ดูว่ามองเห็นอะไร แล้วมันดูง่ายกว่าแท่งเทียนขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูตัวของห้านาทีก่อน เพราะเดี๋ยวพี่ๆบอกว่าเฮ้ยห้านาทีก็สามารถที่จะเข้าได้ใช่ไหมมันสามารถมองเห็นได้ได้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู นี่คือห้านาที นี่คือห้านาที ถามว่าห้านาทีเนี่ยดูง่ายไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าห้านาทีดูง่ายไหม เพราะว่าตอนที่มันทิ้งลงมาเนี่ย มันก็ยึกยักยึกยักอยู่ แต่สิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ยคือตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวพี่ๆดูนะ นี่ครับ นี่ ราคานี้มันเกิดจากตรงนี้ เห็นไหมครับ ไหลลงมาทำ O แล้วก็ยก X ขึ้นไปเห็นไหม แล้วก็ไหลลงมาเกิด O สองตัวตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็คือชุดนี้ไงสอง O ตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นแท่งเทียนเรามองไม่เห็นเลยนะเพราะเราไม่รู้ใช่ไหมครับ ว่ามันย้ำราคานี้หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะมือเก่ามือใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่กล้าเข้า แต่ว่าถ้าหากเป็น OX เนี่ย มันมีความง่ายกว่าเห็นไหม เกิด O สองตัวตรงนี้ แล้วก็ยก O ขึ้น แล้วไปทำอีกสอง O ตรงนี้ เห็นไหม มันยก O ขึ้นเรื่อยๆอะครับ มันทำให้เราดูง่ายกว่า แล้วก็ชัดเจนกว่าเวลาเราเข้าออเดอร์เนี่ยครับ มันก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นี่ แล้วมันก็เริ่มไปเลย เห็นไหม มันก็เริ่มยก O แบบเฉียงๆขึ้นไปแล้วก็ยก แล้วก็ยกไปแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ ยก ยกไปเลย มันง่ายกว่านะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวลบก่อน นี่ครับ นี่ มันยก อ่า น่าจะตรงนี้นะ นี่ น่าจะตรงนี้ นี่ครับ ก็คือตรงนี้ เดี๋ยววัดราคาให้ดู สี่หนึ่งแปดแปด สี่หนึ่งแปดแปดไหมอ่า ใช่เลยนะครับ สี่หนึ่งแปดแปดใช่ไหม อันนี้ก็คือไหลลงมาเกิด O สองตัวเห็นไหม แต่ตรงนี้จะเป็นแค่ไส้เพียวๆ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ คือข้อดีของ OX ยกขึ้นไปยก O อีก ยก O ยก X ขึ้นต่อ แล้วเรียง O สามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยครับ เป็นไงครับ ขึ้นต่อ สุดยอดเลยไหม ดูง่ายมากครับ เดี๋ยวมันหมดแรงปุ๊บนะ มันจะทำ O มันจะทำ X ต่ำลง แล้วก็ O ต่ำลงเนี่ย เริ่มแล้ว X ต่ำลง O ต่ำลง เดี๋ยวรอดูว่ามันจะสร้าง O